Hey.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูจะมาเล่าเรื่องราวในพระคัมภีร์ให้ฟัง เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ตาบอดนะคะ แต่ก่อนอื่นคุณครูขออนุญาตถอดแว่นก่อนนะคะ เนื่องจากคุณครูไม่สามารถมองหน้าเด็กๆเห็นนะคะ เรื่องราวในพระคัมภีร์นะคะ เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ตาบอดนะคะ เนื่องจากชายคนนี้ตาบอด เขาจึงไม่สามารถที่จะไปเรียนได้ ไปทำงานได้ หรือไม่สามารถที่จะไปไหนมาไหนได้นะคะ ดังนั้นเองเนี่ย ไม่ไม่ใช่แค่ไปไหนมาไหนได้นะคะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะมองเห็นใครได้เลยนะคะ ไม่สามารถมองเห็นคุณพ่อคุณแม่ของเขา ไม่สามารถมองเห็นสิ่งสวยงามที่อยู่รอบข้างได้นะคะ ดังนั้นเองเนี่ยสำหรับชายคนนี้ โลกทั้งใบของเขาก็คือจะมืดบอดไปหมดเลยนะคะ เป็นสิ่งที่น่าเศร้าไหมคะเด็กๆอ่าเศร้าใช่ไหมคะ สงสารไหมคะ น่าสงสารนะคะอ่าเด็กๆลองเอามือขวามาปิดตาของตัวเองดูนะคะอ่าเป็นยังไงบ้างคะ เมื่อเราเอามือปิดตาข้างหนึ่งเราจะรู้สึกว่าเราจะมองอะไรก็ไม่ถนัดใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราเอามือมาปิดตาทั้งสองข้าง โอ้ เรายิ่งมองอะไรไม่เห็นเลยใช่ไหมคะ ยิ่งเวลาเราเดินไปเราก็มักจะชนเข้าของได้นะคะ เพราะว่าอ่าเรามองทางก็ไม่เห็นนะคะ ดังนั้นเองวันนี้นะคะ คุณครูจะเล่าเรื่องราวในพระคัมภีร์นะคะ ชายคนนี้ที่ตาบอดนะคะ ในทุกๆวันเขาต้องมานั่งอยู่ข้างถนนนะคะ เพื่อที่จะขอทานนะคะ เมื่อมีคนผ่านไปผ่านมาในละแวกนั้นนะคะอ่าถ้ามีคนสงสารก็จะให้อาหาร ให้สิ่งของ ให้น้ำดื่ม ให้ขนมกับชายคนนี้นะคะ ชายคนนี้ต้องมานั่งขอทานเพื่อเอาตัวรอดไปในแต่ละวันนะคะ ชีวิตก็ดำเนินไปทุกๆวันนะคะ จนวันหนึ่งพระเยซูเองก็เสด็จผ่านมานะคะ ก็ได้เห็นชายคนนี้นะคะ พร้อมกับสาวกที่เดินมากับพระเยซูนะคะ ก็เห็นชายคนนี้พระเยซูก็รู้สึกสงสาร และสาวกของพระเยซูก็ถามพระเยซูว่า ในพระคัมภีร์บอกว่า เป็นเพราะอะไรทำไมชายคนนี้ถึงเกิดมาตาบอด เป็นเพราะว่าพ่อแม่ของเขาหรือว่าตัวเขาทำบาปหรือเปล่านะคะ แต่ในพระคัมภีร์ก็บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชายคนนี้ก็เพื่อที่จะให้พระราชกิจของพระเจ้านั้นสำเร็จนะคะ ด้วยความสงสารที่พระเยซูทรงมีต่อชายคนนี้ พระเยซูจึงเดินเข้าไปนะคะ หาผู้ชายคนนี้ แล้วพระองค์ก็ทรงเอาบ้วนน้ำลายนะคะ ลงบนดินแล้วเอาเป็นโคลนนะคะ ทำให้ดินเป็นโคลนเพื่อที่จะไป ป้ายที่ตาของชายคนนี้นะคะ และพระเยซูก็บอกว่าจงลุกขึ้นไปล้างตาที่สระน้ำเถิดนะคะ หลังจากนั้นเองชายคนนี้ก็ลุกขึ้นไปนะคะ แล้วก็ล้างตาที่สระน้ำนะคะ หลังจากที่ล้าง เสร็จนะคะ ปรากฏว่าสิ่งอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นกับชายคนนี้นะคะ ก็คือเขาสามารถ กลับมามองเห็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากที่เคยมืดบอดไม่สามารถมองเห็นอะไรเลย แต่กลับมองเห็นสิ่งที่อยู่รอบข้างได้นะคะ นี่ก็เป็นความอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นนะคะ มีผู้คนมากมายก็รู้จักชายคนนี้ และรู้ว่าชายคนนี้ตาบอด หลังจากนั้นทุกคนก็ประหลาดใจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นไปได้ยังไง ทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นเองสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เราเห็นว่าพระเยซูเองทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐนะคะ พระองค์ทรงยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงสามารถกระทำสิ่งที่อัศจรรย์ได้นะคะ ในสิ่งที่มนุษย์คนไหนไม่สามารถทำได้ คุณหมอที่โรงพยาบาลไหนๆก็ไม่สามารถทำได้ แต่พระเยซูทรงกระทำได้นะคะ เพราะว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ และพระองค์ก็ทรงรักษา ชายคนนี้ที่ตาบอดให้กลับหายดีได้นะคะ เช่นเดียวกันนะคะ เด็กๆ ถ้าเราตัวเราเองหรือว่าพ่อแม่ของเราหรือว่าพี่น้องของเราเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ ก็อยากจะให้เราลองอธิษฐานนะคะ ขอให้พระเยซูทรงรักษาหนูนะคะ วันนี้หนูไม่สบาย วันนี้หนูเป็นไข้หวัดอ่าหรือว่าพ่อแม่ของเราไม่สบาย หรือพ่อแม่ของเราเจ็บป่วย ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม อยากให้เราอธิษฐานขอพระเยซูทรงเมตตาโปรดรักษาหนูให้หายจากอาการป่วยในเร็ววันนะคะ ก็ขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆทุกคนนะคะ และก็ขอพระเจ้าปกป้องให้เด็กๆทุกคนเองที่จะปลอดภัยจากเชื้อโรคนะคะ โดยเฉพาะโควิด สิบเก้า นะคะ และมีความหวังว่าเราจะได้กลับมาพบกันอีกในอีกเร็วๆนี้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ บ๊ายบาย